สวัสดีครับ พบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ หายไปหลายวันนะฮะไป ธุระมานิดหนึ่ง อันนี้ ต้องขอบคุณ คุณสยามนะฮะหรือคุณอู๊ดนั่นเองนะ รีวิวนี้จะมาไม่ได้ นะถ้าไม่มี บงชื่อ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เป็นธุระด่วนมา พอดีนะฮะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับแบบเป็นความฟลุก มากๆนะ Asics Bonjour Bonjour Paris สิบเอ็ด ยู เอส นะ ยี่สิบแปดจุดห้า ลองเที่ยวนี้ลองนะครับลองสั่งแบบ ตรงไซส์นะ ไม่ได้ เรียกว่าอะไรไม่ได้เผื่อนะ ถ้าเอาจริงจริงๆมีนะครับ แต่ว่าผมลองดู อ่ะ อันนี้เป็นสกาย อ่ะ นี่เป็นเอ็ด ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะที่อุปถัมภ์ค้ำจุนมาโอ้โหไม่งั้น คงต้องรอกันอีกนานนะครับกับ เจ้าปารีสคู่นี้นะฮะ คุณไข่เค็ม นะครับดูตรงไหน เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนจึ๊บ เอาไส้ออกก่อน ดูตรงไหนฮะ เช่นเคยนะครับเ เดี๋ยวนี้เขากลัวจะหยิบผิดนะฮะทั้ง ลิ้นนะครับลิ้นก็มีคำว่าสกาย นะฮะ ตรงลิ้นมีคำว่า Asics Metaspeed Sky นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ Metaspeed Edge นะไม่มีอะไรต่อท้ายนะครับเขียนไว้แค่นั้นสั้นๆเลยไม่ได้เขียนปารีสอะไรแต่อย่างใด ด้านในก็จะเขียนนะ Edge Sky นะครับ ดูยังไง อ่ะ มาดูกัน สังเกตไหมครับ ดูง่ายนะฮะ จริงๆดูง่าย ดูไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็คือแถบสีเหลืองน้ำเงินด้านข้างนะฮะ มันจะขนาดไม่เท่ากัน ถ้าเป็น Edge นะครับ ก็จะมีแถบที่ใหญ่กว่า แถบสีน้ำเงินใหญ่กว่า เขาแถบเนี่ยมันอยู่ตามแผ่นคาร์บอน แนวแผ่นคาร์บอน เห็นไหมครับ นี่แนวแผ่นคาร์บอนนะฮะ นี่แนวแผ่นคาร์บอน เห็นไหมครับ อันเนี้ยคือ Sky Sky เนี่ยแนวจะสูงนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับรุ่นเดิมแล้ว ถือว่าต่ำลงค่อนข้างเยอะนะฮะ ต่ำลงมาประมาณสักน่าจะ หกเจ็ด มิลลิเมตรได้แผ่นอยู่ต่ำลงนะครับ แล้วตอนนี้เที่ยวนี้น้ำหนักเขาบอกว่าน้ำหนักเท่ากัน ต้องขออภัยอีกแล้วนะครับ เอ่อ ไม่ได้เอาตาชั่งเข้ามานะ หน้าตาคล้ายกันมากขึ้น มีเรียกว่าอะไร stack height เท่ากันนะครับ สามเก้า สามเก้า สามสี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สามเก้า สามสิบสี่ คือ drop รู้สึกจะ drop หกนะฮะ drop หกก็เท่ากับ สามสิบสาม นะครับ drop หก อ่ะ มาดูกัน ถ้าผิดขออภัยด้วยนะฮะ นี่ รองเท้าเนี่ยเขาบอกว่า Sky จะเชิดน้อยกว่านะครับ คือมุมองศาเนี่ยจะเชิดน้อยกว่า คือเชิดลึกเริ่มเชิดเนี่ยลึกเข้าไปน้อยกว่านะ หรือว่า Early น้อยกว่า ในขณะที่ Edge จะ Early มากกว่า คือลึกเข้าไปมากกว่า แล้วเชิดมุมเชิดเนี่ยจะจะชันกว่านะครับ ในขณะที่ Sky เนี่ยจะออกมาตรงๆ แล้วก็หักขึ้นเลยนะ อีกอย่างหนึ่งที่ดูได้ก็คือ Sky เป็นสีแดงนะครับ ข้างล่างเป็นสีแดงข้างล่างส่วน Edge ข้างล่างเป็นสีดำเราไม่ต้องไปพูดถึงลายมันนะ อันนี้ลายไม่เหมือนกันนี่ ลายด้านล่างก็จะไม่เหมือนกันนิดนึงนะครับ ของ Sky จะโบด้านหน้านะครับเอาโซของ Sky เนี่ยจะโบตรงบริเวณนิ้วก้อย ส่วน Edge จะโบบริเวณส้นเท้าด้านนอกนะ อย่างเอาโซจะต่างกัน ผ้าเหมือนกันไซส์เหมือนกันนะครับดูทีละคู่ละกัน ก็ยังดูตุ้มตุ้ยหน่อยๆนะฮะสำหรับ Sky คือยังเป็นรองเท้าที่แก้มป่องหน่อยๆ ช่วงหน้าหนาๆนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันหนาก็เลยดูแปลกๆนิดนึงจะดูอ้วนๆหน่อยนะผ้านุ่มขึ้นนะครับ ความคมน้อยลง ยังมี นี่เขาเรียกว่าอะไร ยังมีกันชนอยู่เหมือนเดิมด้านในนะ แต่กันชนอ่อนลงนะ ผ้าก็นุ่มขึ้นชัดเจน โครงด้านท้ายผมว่านุ่มขึ้นนะครับ ลองสังเกตดูเนี่ย นุ่มขึ้น ยังเป็น ASICS เหมือนเดิมนะ ไม่สนใจใครนะครับ คือไม่ใช้การล็อกข้อแบบก้อนฟองน้ำ ยังใช้การหุ้มรอบๆขอบข้อเท้าแบบนี้นะฮะในการล็อกข้อเท้านะ จริงๆผมชอบนะรองเท้าที่ล็อกแบบนี้มันก็ดูคลาสสิกดี เชือกเป็นเชือกแบบ plus แล้วนะ ไม่ไม่เปลี่ยนกลับไปเป็นแบบรุ่นเดิมที่คนแซวกันว่าเป็นเชือกนันยาง อ่ะดูกันซิว่ามันนิ่มจริงหรือเปล่า คู่นี้คือสกายนะครับ แนวแผ่น ด้านหลังใกล้เคียงนะ ด้านหลังเหมือนกันเลยก็ว่าได้อยู่แนวเดียวกันเลย มันจะไปต่างกันด้านหน้านี่ เห็นไหมครับ อ่ะดูความนุ่ม ก็นุ่มอยู่นะ ด้านบน ด้านบน ด้านล่าง นุ่มพอๆกันไม่ได้ไม่ได้เป็นรองเท้าที่แบบว่านุ่มบนแข็งล่างอะไรนะ นุ่มเท่ากันหมด อ่ะ ดูความนุ่ม อันนี้นุ่มขึ้นชัดเจน ดูความแข็งของแผ่น ก็ยังเป็นรองเท้าที่แผ่นโหดร้ายแข็งพอสมควรอยู่เหมือนเดิมนะนิ่มกว่าเดิมนิดนึง นิ่มกว่า Sky Plus ประมาณนี้นะครับ ต่อด้วยเอ็ดก็ความนุ่มเท่ากันนะ ไม่ต่างกัน ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยโฟมอ่ะชอมือเนี่ยแหละ ผมว่าไม่ต่างอ่ะมาดูอันนี้ นุ่มจริงนะ นุ่มกว่ารุ่นเดิมชัดเจนคือรุ่นเดิมเนี่ยมันจะบีบไม่ได้ขนาดนี้ อันนี้บีบได้มากกว่าอ่ะดูความแข็งแผ่นสกายแข็งกว่านะเอ็ดรู้สึกเป็นสปริงกว่าสกายจะเป็นแบบรู้สึกเป็นสปริงน้อยกว่านิดนึงแบบมันทื่อๆกว่านิดนึงนะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกันแล้วมั้งเอ่อบริเวณส้นนะยางส้นด้านในอยู่บริเวณเดียวกัน โฟมไม่มีใครลองเลยนะ อันนี้ยังไม่มีใครลองนะครับ แม้แต่เพื่อนที่หิ้วมาให้นะฮะก็ไม่ได้ลอง นะ แต่ลองสังเกตดูว่า ยังไม่ได้ใช้เลย ยับ ยับกระจายนะครับ FlyteFoam Turbo Plus ยับกระจายกว่า FlyteFoam Turbo ปกตินะ ความรู้สึก ผมว่า น่าจะทนทานน้อยลง อันนี้พูดกันตามตรงนะ มีความรู้สึกว่ามันนุ่มกว่า แล้วมัน แปะยางมาน้อย ต้องระวังนิดหนึ่งนะ แต่ก็ผมก็ไม่ได้แปะอะไรนะ เวลาใช้ก็ไม่เคยแปะยาง เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เต็ม มันไม่ได้ลงมาอยู่ที่พื้นเต็มๆนะครับ ทรงด้านอื่นเหมือนกันหมดนะ ไม่มีอะไรต่างกันแล้ว อันนี้ drop เท่ากันเลย สามสิบเก้า อ่า drop ห้านะ สามสิบเก้า สามสิบเก้า กับ สามสิบสี่ สามสิบเก้าจุดห้า กับ สามสิบสี่จุดห้า นะ ผมนึกออกละนะครับ สำหรับ Edge และ Sky คือ drop เท่ากัน แต่ต่างกันที่แนววางแผ่นโดยตรง นะ นะ แล้วก็ถ้าเทียบกันจริงๆ คือมองด้านข้างเนี่ย ถึงแม้ว่าน่าจะ หนาเท่ากัน stack เท่ากันแล้ว แต่ความเพรียวของรองเท้าก็จะไม่เท่ากัน ลองสังเกต อาจจะเห็น นะ มันจะเห็นนิดนึง ไม่ไม่แน่ใจว่าด้วยด้วยยางเอาโซหรือเปล่าที่ทำของสีแดงของสกายหรือเปล่าที่ทำให้รองเท้าด้านหน้าดูโป่งอ้วนกว่านะครับ ก็ก็มุมแต่น่าจะเป็นที่มุมของความเชิดของ rocker ของเขาด้วยนะฮะที่มันต่างกัน ก็เลยทำให้รองเท้า เอ่อสกายเนี่ยดู อ้วนท้วนสมบูรณ์กว่านะครับ ด้านหน้าในด้านหน้า เทียบกันแล้ว ฐานไม่ต่างกันนะครับ ฐานมีความกว้างบริเวณลงเท้าเท่ากันอลองดู นะพื้นที่ลงเท้าเท่ากัน นะเดี๋ยวจะไปลองวิ่งอาจจะลองวิ่งแบบว่าซ้ายข้างขวาข้างเลยก็ได้นะครับ ประหยัดเวลาดีเร็วดีนะฮะ จริงๆไม่ควรทำนะ มันคนละทางเดียวกันเลย เมื่อยแน่นอนนะ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ มนุษย์ตะขาบทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube Instagram ThreadX หรือแม้กระทั่งเอ่อ Lemon แปด นะฮะ แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบคุณอีกรอบกับคุณสยามหรือคุณอู๊ดนะครับ สำหรับ ความมีน้ำใจครั้งนี้ด้วย ขอบคุณครับ